กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง ชอบใส่หมวกสีแดง ชาวบ้านจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่ง คุณพ่อบอกให้หนูน้อยหมวกแดงนำอาหารและขนม และผลไม้ไปเยี่ยมคุณยายซึ่งกำลังป่วยอยู่
เอาจักก้าไปเยี่ยมคุณยาย อย่าทะเลไปไหนไปไหนนะอย่าคุยกับหมาป่านะ ได้พ่อ หนูจะรีบไปรีบกลับค่ะ
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เดินไปที่ป่า ระหว่างทางที่ไปบ้านคุณยาย บังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบหนูน้อยหมวกแดงพอดี
สวัสดีจ้ะสาวน้อยมาทำอะไรคนเดียว ในป่าจ๊ะ หนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะ ฉันว่าไปเก็บดอกไม้สวยๆ ไปเยี่ยมคุณยายดีไหมจ๊ะ ดีค่ะ
ชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกจากเส้นทาง มันจะได้รีบตรงไปกินคุณยายก่อนแล้วค่อยกินหนูน้อยหมวกแดงทีหลัง หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน หันไปเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน ลืมคำตักเตือนของคุณพ่อไปซะหมด หมาป่าเดินทางไปถึงบ้านของคุณยาย จับคุณยาย ซ่อนไว้ในตู้และนำเสื้อผ้าของคุณยายออกมาใส่ เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอหนูน้อยหมวกแดงมากิน รอหนูน้อยหมวกแดงมากิน
รอหนูน้อยหมวกแดงมากิน
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เดินมาถึงบ้านคุณยาย พบว่าคุณยายมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม
คุณยายคะทำไมคุณยายต้องนอนคุมโปงด้วยคะ ยายหนาวจะหลาน คุณยายคะทำไมเสียงของคุณยายเสียงแหบจังเลยคะ ยายเจ็บคอไอมากเลยจ้า คุณยายคะทำไมตาคุณยายโตจังคะ ยายจะได้มองหน้าหลานชัดๆไหมจ๊ะ คุณยายคะทำไมเขี้ยวคุณยายใหญ่จังเลยคะ ยายจะได้จับหลานไงนะจ๊ะหมูน้อย
ทันใดนั้นหมาป่าก็กระโจนมาตะครุบตัวหนูน้อยหมวกแดง แต่โชคดีที่หนูน้อยหมวกแดงวิ่งหนีออกมาทัน และเจอนายพรานสองคนผ่านมาพอดี พรานก็พาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าและช่วยหนูน้อยหมวกแดงไว้ได้
ขอบคุณมากนะคะยายที่เข้าไปช่วย คุณยายได้ทันเวลา
ไม่เป็นไรขอไปกินยาก่อน.
ไม่เป็นไรจ้าหนูปลอดภัยก็ดีแล้ว
เป็นหมาป่า
คุณยายไม่ยอม
ใช่
ไม่เป็นไรจ้าหลานครั้งหน้าหนูต้องสัญญาแล้วนะ
ทำร้ายคุณยาย
ว่าจะไม่เชื่อคนแปลกนะ จะไม่เล่นจนจนลืมเวลาแบบนี้อีกเจ๊เด็
แล้วหนูน้อยหมวกแดงกับคุณยายก็กอดกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ควรหลงเชื่อคนแปลกหน้า และไม่ควรทะเลถลายไปไกลจนเกินไป The end จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงอ่ะโยนหมวกโยนหมวกดึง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 โยนหมวกโยนหมวกเสร็จแล้วรับปริญญาแล้วดึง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 